มา ออกแล้ว ขณะนี้ ฟ้าไวยชัยเป็นตัวนำ กูดคอนโทรลเป็นตัวที่สองกิติโสพินที่สามบอกแล้วไงที่สี่ อชิตพลที่ห้าต่อเป็นเพชรพลอยเพชรแพรว ที่โค้งไปสามกูดคอนโทรลเป็นตัวนำ ฟ้าไวยชัยเป็นตัวที่สองอชิตพลที่สามบอกแล้วไงที่สี่กิติโสพินที่ห้าต่อยเป็นเพชรพลอยเพชรแพรว ที่โค้งไปสิบอกทางตรงกูดคอนโทรลเป็นตัวนำ ฟ้าไวยชัยเป็นตัวที่สองอชิตพลที่สาม นี่คุณคอนโทรลเป็นตัวนำชิดพลเริ่มแรงในขึ้นมา คดีชิดพลเริ่มแรงในเป็นตัวนำ นี่ชนเริ่มแรงเป็นตัวนำคู่ฟ้าชัยเริ่มแรงนอกเป็นตัวในชิดพลเป็นตัวนำฟ้าชัยที่สองอิทธิพลที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ ฟ้าไวยชัยเป็นตัวนำ กูดคอนโทรลเป็นตัวที่สองกิติโสพินที่สามบอกแล้วไงที่สี่อชิตพลที่ห้าต่อเป็นเพชรพลอยเพชรแพรว ที่โค้งไป3กูดคอนโทรลเป็นตัวนำ ฟ้าเวยชัยเป็นตัวที่2อาชิตพลที่3บอกแล้วไงที่4กิติโสพินที่5ต่อยเป็นเพชรพลอยเพชรแพรว ที่โค้งไป10ออกทางตรงกูดคอนโทรลเป็นตัวนำ ฟ้าเวยชัยเป็นตัวที่2อาชิตพลที่3นี่กูดคอนโทรลเป็นตัวนำชิดพลเริ่มแรงในขึ้นมา คดีชิดพลเริ่มแรงในเป็นตัวนำ นี่ชนเริ่มแรงเป็นตัวนำคู่ฟ้าชัยเริ่มแรงนอกไปตัวในชิดพลเป็นตัวนำฟ้าชัยที่2อิทธิพลที่3